สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะแฟนเพจแฟน ช่องทาง YouTube นะคะแล้วก็แฟนเพจนะคะวันนี้มาเจออาจารย์ เต่านะคะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งให้แนวทางแม่นๆเหมือนกันนะคะ แอดมินก็เจอท่านเป็นครั้งแรกนะคะในวันนี้นะคะที่กระท่อมสูงนะคะ อาจารย์สมจิตได้เล่าให้ฟังนะคะว่าท่านก็ให้แนวทางแม่นๆเหมือนกันนะคะก็เจอท่านนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยสนทนากับท่าน นะคะว่าท่านจะให้ตัวไหนนะคะในงวดวันที่16นะคะมีนา2567นะคะเดี๋ยวตามแอดมินไปเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเคยอยู่กับหลวงปู่สวง
เนาะ เรียนจะประมาณออกมาอายุ15ได้ ไปอยู่กับหลวงปู่อาจ อยู่กับหลวงปู่อาจบวชแล้วบวชได้ไปอยู่
ครับ
มีหลวงปู่พามาอยู่ ป่ากล้วยป่ากล้วย ตอนนั้นมันก็กันดารเนาะอยู่ได้หลายปีนี่แหละ ได้หลายปีพอดีหลวงปู่สวง มาหาแต่ตอนเด็กก็ยังกลัวกลัวอยู่เนาะ ยังกลัวกลัวอยู่เรียกว่าคลายเราคลายครับ เราคลายเพราะว่าหลวงปู่ พอดี ประมาณช่วง ได้เลย5 ปี หลวงปู่ก็ พาเดินหรือเดินธุดงค์ หลวงปู่สวงหลวงปู่อาจกับผมนี่แหละ ไปเข้าถ้ำไม่ถ้ำอะไรเนาะ เขต เขมรเลยเขตเขมรนี่แหละ
เขาพนมดงรักหรือเปล่าตอนนั้นเนาะ
ไม่รู้นะตอนนั้นมันนานแล้วผมก็จำไม่ได้ จำไม่ได้พอดี ไปน้ำยืนไปน้ำยืนพอดีกลับมาจากน้ำยืนได้ประมาณสัก5 คืน กลับมาที่เก่าอีกพอดีหลวงปู่บอกว่า จะเดินไปธุระ ทำธุระ จะเดินไปเอ้หลวงปู่สวงด้วยหลวงปู่อาจด้วย ว่าให้เณรรอก่อนยังเด็กเดี๋ยวเหนื่อยเลยว่าเดี๋ยว นั่งรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก ตัดสินใจ ข้าวก็ไม่มีจะกินเนาะ พาโยมบ้านเตรียมตะลวกนี่แหละ ออกเดินบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งได้มาก็หุงทำจังหันไปเรื่อยๆดีอยู่ได้ประมาณอายุก็เริ่มจะเยอะแล้ว สึกไปก็ลงเรือ ไปลงเรือพอดีช่วงในพายุเข้าข่าวออกตามโทรทัศน์ก็ตายแล้วไปตั้งแต่ ผมยังไม่ออกจนผมถึงเอวกลับมาบ้าน ตอนพายุพอดีเรือ เข้ามาเทียบท่าเลยเข้ามาบ้านไม่มีใครจำได้ว่า <laughs> เขานึกว่าตายแล้ว
อื
<laughs> นึกว่าตายแล้ว
ม
ก็ได้บนสาบานกับหลวงปู่ถ้ารอดจะกลับมาบวช ดีก็รอดมาพอดีเรือมัน มารอดได้ไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ได้บน กับหลวงปู่ไว้
ครับ
พอดีตื่นเช้ามาเบิกเงินกับเฒ่าแก่กลับมาบ้าน พอดีมาบอกพ่อแม่ว่าอยากบวช พอดีมาปุ๊บก็ว่าหลวงปู่ได้มรณภาพแล้ว ยังไงก็ต้องบวชที่ได้บนไว้แล้ว บวชมาก็ อยู่วัดได้พรรษาหนึ่ง อยู่วัดได้พรรษาหนึ่ง เดินธุดงค์เดินองค์เดียวขึ้นป่าแถวเขต ผู้สิงห์เขตพนมดงรักอะไรนี่แหละไป ได้ประมาณ3 พรรษาเดิน ได้3 พรรษานั้นก็เริ่ม เข้าฌานเริ่มนั่งสมาธิมันก็ค่อยๆได้ยินชื่อเสียงมั่งเนาะ ช่วงนั้นก็เลขมันก็ ให้คำใดก็ออกคำนั้นเป๊ะๆเลย
อ๋ออาจารย์พระประธานคือ
อืม
จะเห็นเลขเลยเวลานั่งสมาธิอ๋อ
เห็นเลขเลย หลับตาพอถามมาปุ๊บหลับตาบอกไป ซื้อก็ถูก ซื้อโดยดังดังมาเรื่อยเลยหลายปี
แต่คนเขาเรียกอาจารย์ เตาประธานเหมือนกันบอกตอนดัง
ตอนดังๆผมเปลี่ยนชื่อเป็นโชติ ใช่โชคนะโชค
ๆอาจารย์โชติ
โชติพระอาจารย์โชติ
พระอาจารย์โชติ
อาจารย์โชติอืม
อาจารย์โชติพอดีผมมา ใส่ได้ประมาณเตาประธานเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ชอบแบ่งปันให้ผู้อื่นอย่างนี้นะประทานให้ผู้อื่นได้
อืมหลับตาดูแล
นั่นแหละพอดี
ให้ตัวไหนออกตัวนั้น
ให้ตัวไหนออกตัวนั้น พอดีผม คิดว่าใส่เตาประธานดีกว่ามัน คงจะดีเดี๋ยวผมใส่มาตลอด
อืมค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเลขอะไรนิมิตนะครับเลขฝันเนาะ
เลขฝันนิมิตบางทีผมก็ฝันไปเรื่อยเปื่อยแต่ผมก็ ถ้าเขามาถามนี้ผมว่าฝันนี้เขาก็พากัน
ตี
ตีเอาเนาะ
ครับอ๋อ
ตีเอา
งวดนี้ฝันดีหรือยังเนาะค่ะ
ไม่วันนี้มันก็ ยังไงนะมันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเนาะ แต่มันก็ ห้ามันต้องเข้าเลย
อ๋องวดนี้ต้องห้ามา
วันนี้ห้า
งวดนี้ต้องมีห้า
แน่
มีห้าละ
ต้องมีห้าต้องมีห้าต้องมีเจ็ดอีก
ฝันว่ายังไงคะงวดนี้เนี่ย
มีห้ามีเจ็ด ต้องมีห้ามีเจ็ด
งวด
ผมว่าฝัน เห็น ผู้ชายเนาะ ผู้ชาย7 คน ผู้ชาย7 คนอุ้มลูกมาให้ อุ้มลูกมาให้5 คน
ค่ะ
อืม
แต่ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้นะลูกนะ
ค่ะ
ทีแรกผมจะไม่ยิบเอาแล้ว
ค่ะ
พอดี เรียกว่า ตั้งนานแล้วยังไม่มีโรคให้ไปเลย5 คน
ค่ะ
จะเอามาให้เดี๋ยวผมรับเอา
อืม ก็เลยรับเอาบ่
ไว้ ว่า7557นี่เลย จะเข้าเนาะ คงรู้ยังไงเนาะผมว่าคนก็ไม่มีโรคเนาะ
จ้ะ
เอาเมียก็ หลายปีแล้วแต่โรคไม่มี
75 57 ไม่มีลูก
จนทุกวัน ฝันเห็นไว้เขาจะให้โรคหรือเปล่าเนาะ <laughs> อุ้ยแก่ป่านนี้แล้วคงไม่ได้โรคแล้วมั้ง
อาจารย์ลอง
สองตัวแข็งๆเนี่ยบ่ค่ะ
สอง
อาจารย์เขียนนี่นะ
สองตัว
งวดก่อนเห็นอาจารย์
งวดก่อน ผมชอบไอ้0กับ9กับ7แต่ผม
อาจารย์เขียนเลยชอบตัวไหนชอบ
เรียงไม่ถูกเนาะ
พอดีอาจารย์สมจิตบอกว่ามีอาจารย์ปริศนาที่ขายหอม
นั่นแหละ
หนูได้ดูอยู่นะคะเห็น 97จ้ะ
อ๋อ
ตามอาจารย์หานานแล้วครับเพิ่งเจอ
จะไปตามอยู่แต่ทีนี้
ตามมานานแล้ว
ไปหลายเที่ยว
ครับ
จ้าหลายเที่ยว
ไม่เจอ
อาจารย์สมจิตหานานแล้วครับ
แล้วไม่เจอ ค่ะ
อาจารย์เตาประธานเลขแม่น
ก็อยู่นั่นเนี่ยประจำ
วันนั้นโทรก็โทรไม่ติดเนาะครับเนาะ
ไม่ติด
โทรไม่ติด
นี่ได้เบอร์แล้วติด
ครับ
อยู่ได้เบอร์แต่ก่อนมันมี อันนี้เนาะเตาประธานเนาะโทรแต่นั้นเนี่ย ถ้าได้เบอร์ก็
อาจารย์ชอบ 57
ผม ชอบ57
ชอบ57เนาะ
จากเมนเขาเรียกว่าจากเจ็ดเลยเนาะ
จ้า
จับพุทธ
จากเจ็ด
จับ จับ
จับ
เนี่ยขอดูหน่อยนะคะขอ
จับเจ็ดแล้ว
ให้
ดู
ก็เอาเด็กให้5
หน่อยแล้ว
คนจับอีกเจ็ดอีกนะครับ
เด็กเป็นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
จ้า
แล้วมันหนึ่ง เดี๋ยวลองเสี่ยงดูเนาะ
เด็ก
จ้าลองดู
57
รัฐบาล เอานี้ดีกว่า
ห้าคนเด็ก
175
เออ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ลองตั้งให้หน่อยดูหน่อยสิ
กูมี
จ้า
เดี๋ยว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 ครับ
ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่
ไอ้395เนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมา395
งวดที่ผ่านมาก็นั่งเห็นรอยเหมือนกัน
เห็นรอย พอดี ไอ้ที่ออกมาอะไรนะ
เรื่องอะไรอาจารย์ตอบประธาน
ครับคันนี้ ด้านหุ่นก็มาออกอีก
ไม่น่า
ครับ
ได้ยินข่าวว่า
หันมาทางนี้นะคะหันมาทางนี้นะคะ
อันแล้ว ไม่สนใจออก
ค่ะ
ครับ
มาก็เป๊ะเป๊ะ
เข้ามาทุกงวดเลยจ้ะ
ครับ
เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวด
เขาทุกงวดแต่ผมไม่เล่นนะ
ค่ะเข้าทุกงวดแต่อาจารย์ไม่ได้เล่น
ผมเล่นนานๆผม
ค่ะ
จะซื้อไอ้ลอตเตอรี่สักครั้งหนึ่งสักใบ
สักใบหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ
สักครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่มันก็โดนเนี่ย
อันนี้งวดแบ่งปันด้วยงวดแรก
ค่ะ ค่ะคือเลขอาจารย์เข้าทุกงวดนะคะแต่คืองวดนี้
ครับ เขา
แอดมิน มาตามให้เป็นงวดแรกแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ก็พูดคุยนะคะ ความฝันของอาจารย์เต่าประธานเนอนะคะท่านผู้ชมตามให้ท่านผู้ชมงวดแรกนะคะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์สมจิตก็บอกว่าท่านเขียนให้ 097 นะคะ เอามาให้แอดมินนะคะ แต่ว่าโทรไปหาท่าน ท่านไม่ได้รับสายนะคะ แล้วก็ พลาดไปนะคะ งวดนี้จะไม่พลาดอีกแล้วนะคะ ตามให้ท่านผู้ชม นะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ มีนา 2567 นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ